Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับกันเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดจะตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจนะผมอ่ะวันนี้ผมก็เปิดตัวมาด้วยอาร์เจนติโนซอรัสนะครับผมมาจับกันซะหน่อยดีฝ่า <laughs> ก็ไม่ได้เลยว่ะตัวนี้ดังนั้นอ่าต้องเอา ดี เอ็น เอ เยอะๆหน่อย <laughs> เพราะว่าอ่าเราสามารถไปทำไฮบริดสุดแกร่งได้นะผมจริงๆเกมนี้ก็ทำได้เกือบทุกตัวเลยนะผมยกเว้นพวกโอเมก้ากับตัวเข้ามาใหม่นะผมซึ่งตัวเข้ามาใหม่ก็ยังไม่มีแปลนจะไปไอ้นี่ไงบิดกับใครไงเรื่องมันมีแค่เนี้ย บางทีก็บิดสองบิดสามบิดห้าเลยก็มีนะครับผมอ่าบางทีแบบว่าตัว common ที่กระจอกที่สุดเลยอ่ามันก็ไม่กระจอกนะผมเพราะว่าพอบิดไปเรื่อยๆแล้วนี่มันแกร่งจะจัดเลยนะ <laughs> เรียกว่าดูถูกตัวไหนในนี้ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้ก็ที่เสาเขียวเลยก็มีกิจกรรมนะผมอ่ากดผิด <laughs> เสาเขียวอยู่ไหนวะโอเคอ่า ก็มีพวกบิดแดงออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะผมอ่าตัวนี้ก็ไทรอสตอนิกนะผมนะก็ผมจับไปแล้วนะมันให้จับได้ถึงสองตัวนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับใครที่อยากจะเก็บ ดี เอ็น เอ ของเจ้าบิดแดงแล้วก็มีบิดแดงไว้ครอบครองนะอ่านี่คอนคาคูอิซอรัสนะผมหรือคอนคาคุยซอรัสก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งสายโหดเลยทีเดียวน่าจะฮิวเลือดได้ด้วยนะผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเจ้าอ่าตัวเล็กๆหน่อยเอารอ raptor นะผมซึ่งผมมีเลเวลสิบแปดแล้วนะแจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียวอ่ะก็อย่าลืมมาตามจับกันนะผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือ <laughs> ออกมาอีกแล้วว่ากล่องสมบัติทุกคนผมเปิดไปแล้วนะก็มีอัตรา drop เป็นแบบคล้ายๆชากระปองอ่ะแต่ว่าก็มีอ่าสูงสุดอยู่นะผมมีอ่าให้เก็บได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะผมก็อย่าลืมไปเก็บกันนะสำหรับอ่าการที่เราจะได้เงินง่ายๆอย่างนี้นะผมมา จะให้ดูหน่อยตัวที่ผมได้มานะผมก็ยิงจนสำเร็จไปละ <laughs> มาเปิดเลย ไทรอสโตนิก ไทรอสโตนิกนะผมโอเคโคตรเท่ <laughs> อุ้ย สองพันห้าร้อยเลยพลังโจมตีแปดร้อยอ่ะโจมตีเยอะมากเลยนะผมอ่าดูค่า stat ของมันหน่อยกันแล้วกันอ๋อบาริโอเนตไปรวมกับเจ้าตัวนี้นะผมโพสติเมโทดอนนะผมอ่าโพสติเมโทดอนนะเป็นเจ้าตัวนี้นะผมวิหน้ามันโหดมากเลยทำไมมึงโหดขนาดนี้ <laughs> พูดได้ง่ายมันเหมือนข้างหลังมันเหมือนอ่าไดเมโทดอนนะผมแต่ว่าอ่ามันเป็นแค่แบบว่าหนามแหลมๆเท่านั้นนะผมไม่ได้เป็นกระบังนะผมโอเคมีแบบแค่เส้นกลางไงแล้วก็หน้าเป็นบาริโอเนตนะผมแต่ว่าวิเล็บก็ยาวนะจะว่าเล็บไม่ยาวนะผมแต่ก็เท่าบาริโอเนตนั่นแหละโอเคโหดมากเลยตัวสีแดงแป๊ดเลยนะครับผมอ่าดู skill แรกก่อนอุ้ยโจมตีแปดร้อยเลยเหรอเขาก็โจมตีทะลุก่อนนะผมแล้วก็แอบล้างสถานะท่านี้โกรธจะจัดเลยนะล้างสถานะที่โดนลด damage กับ critical นะผมแล้วก็บวก critical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมสี่ turn เลยเหรอแล้วก็อ่า damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn เหมือนกันไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้โหกัดทะลุนะครับผมแล้วก็แอบล้างสถานะ ไอแล้วก็ nerf ฝั่งตรงข้าม พันเจ็ดร้อย เลยทีเดียวกัดทะลุ armor ด้วยนะผม มีท่าฮิวเลือดด้วยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ starter นะผม แล้วก็ล้างสถานะวิล้างสถานะนี่สาม skill เลยเหรอ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา แล้วก็ล้างเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่ม speed สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะผมโอ้โหเจ้าแจ่มไม่ติดมัน อ่าโดนล็อกตัวนี่ป้องกัน เจ็ดสิบห้า นะผม แล้วก็อ่าเปอร์เซ็นต์อ่าเปอร์เซ็นต์ damage ไม่โดนทำลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็อ่าไม่โดนลด damage ห้าสิบ เลือดไม่ออก ห้าสิบ กระดูกไม่แตก ห้าสิบ แล้วก็อ่าไม่โดนลดความเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ร้อยยี่สิบห้า เร็วมากเลยนะ <laughs> ถ้าพูดถึงเร็วมากเลยทีเดียว เราจะเปลี่ยนใครดีว่าอ่า อ่าไม่เปลี่ยนดีฝ่าเอาไว้ก่อนเอาไว้อ่าเอาไว้เล่น <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้เล่นยำแต่ยำหนึ่งก็ได้นะอะแต่ว่าไหนๆผมก็เข้ามาแล้วอ่ะผมต้องรีวิวไดโนเสาร์อย่างแน่นอนนะผมวันนี้กิจกรรมก็บอกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอ่อวันนี้เอาเป็นตัวไหนดีอะทุกคน อ่ะผมจะแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะผมนะ oviraptor นะผม <laughs> เอาตัวง่ายๆดีแหละทุกคนโอ้ยคำรามจัดๆเลยทีเดียวก็คล้ายๆกับนกกระจอกเทศนะผมที่คอยาวมากเลยทีเดียวแล้วก็อ่าหางของมันนะที่ปลายหางก็มีอ่าเหมือนคล้ายๆกับยังไงขนนกด้วยนะครับผมแล้วก็อาหางก็ยาวนะผมนกกระจอกเทศนี่ไอ้ขนนกมันอ่าติดตรงที่ก้นของมันเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นหางนะผมยาวออกมานะผมแล้วก็อ่ามีขนที่มือด้วยสีสันก็เป็นสีเทานะผมก็เหมือนไก่เลย <laughs> อ่าเหมือนนกกระจอกเทศแหละแต่นกกระจอกเทศเป็นสีดำอะอ่ะผมก็มีเลเวลสิบนะผมมีเลือดน้อยมาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก นะผมพลังโจมตี ห้าร้อยเก้าสิบห้า นะผมเรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของเลือดเลยนะผมแล้วก็ความเร็วเร็วจัดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะผมโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว ก็ดูค่า skill ของมันหน่อยก็แล้วกันนะผม skill แรกมันก็จะ dodge นะผมแล้วก็อ่าเพิ่ม critical damage ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะผมโจมตี ห้าร้อยเก้าสิบห้า นะผมแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมสอง turn skill สองนะผมก็ dodge อีกนะผมอือหือแล้วก็อ่าล้าง dodge ฝ่ายตรงข้ามด้วยแล้วก็โจมตี สี่ร้อยสี่สิบหก นะผมอ่าสองอ่าสอง time นะผมอ่าสอง time นี่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่คืออะไรนะผมเฮ้ยสอง time นี่ตีสองทีไงโอเคผมเข้าใจแล้ว อันนี้ก็อ่าล้างสถานะนะผมแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็อ่า critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็อ่า nerf อ่าการเพิ่มขึ้นของ critical กับ damage ของฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็อีกอย่างโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะผมเป็นท่าไม้ตายสูงสุดเลยนะผมอันนี้โจมตีได้สองทีนะ <laughs> จะว่ามันโหดเหมือนกันนะเนี่ยนะโดนสองตั้มสี่ร้อยสี่สิบหก สองตั้มนี่ก็โอ้โหล่อเข้าไปแปดร้อยฝ่าแล้วนะก็เกือบเหมือนจะเป็นไม้ตายได้เลยทีเดียวนะผมแล้วก็บวก dodge ด้วยโอ้โหท่าแรกก็ โอ้ยนี่มันโหดจะจัดเลยเนี่ยไม่โดนลด damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ไม่โดนลด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราเจอมันได้ใน map ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ <laughs> oviraptor นะไปดูร่างของมันหน่อยว่าสามารถเอาไปอ่าวิวัฒนาการเป็นอะไรได้นะผมไฮบริดเป็นอะไรได้นะผม ก็ตัวเดียวที่มันจะไฮบริดเป็นได้นะผมนั่นก็คือ โอวีโลโพซอรัสนะครับผมอ่ากับบานแฉ่ง gen gen แรก <laughs> ไดโลโพซอรัส gen แรกนะครับผมโอเคก็ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะก็ฟาร์มโหดไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวยังไปได้อีกเหรอ <laughs> เป็นโอวีอาโรโพโมรอดนะผม ผสมกับ skill โมรอด gen สองนี่ครับผมโอเคเจ้าจำสุดๆก็กลายเป็นบิดแดงสังหารนะครับผมนะแต่ก็สุดที่บิดแดงนะแต่ว่าโอ้โหความไวนี่คงไม่ต้องพูดถึงเลยวะ <laughs> จากหัวมงกลายเป็นหัวแฉกไปแล้วโอ้โหแม่งรูปลักษณ์โอ้โหแม่งต้องเท่มากแน่ๆเลยผมต้องหามีมาให้ได้ว่ะนะตัวนี้ <laughs> ไม่ได้เลยทีเดียวอ่ะมา มาดูการต่อสู้ของมันหน่อยดีฝ่านะผมวันนี้ว่ามันจะต่อสู้ได้ตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนานสมกับที่มันมี damage เยอะแยะมากมายหรือเปล่านะครับผมนั่นก็เป็น deck เร็วนะดังนั้นผมว่าสงสัยจะต้องออกตัวแรกว่ะแล้วก็ไม่มีอ่า skill ตอนเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกด้วยว่ะทุกคนแดงนั้นนี่ก็ต้องแบบว่าวัดดวงกันสุดๆอ่ะมาเล่นกระป๋องนี้กันก่อนดีฝ่านะผมกระป๋องเริ่มต้นนี่แหละไม่ยากเท่าไหร่นะ <laughs> ผมก็จะเอาตัวใกล้ๆเคียงมันไปนั่นแหละมันง่ายดีนะผมแล้วก็ฟาร์มสูสี่มันต้องมีไงเรื่องมันมีเท่านี้นะผมผมก็จะเอาเป็นเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เจ้าตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้แล้วก็มันไม่ใช่มันนี่ว่ะผิดผิด <laughs> ผิดตัวผิดตัวผิดตัวทุกคนแล้วก็ oviraptor นะผมไปลุย <laughs> จะขย้ำให้หมดเลยทีเดียวมาแล้วแล้ว oviraptor ก็ลงสนามแล้วนะผมยางยางยังไม่ได้เลือก <laughs> อ่าผมเอาเป็นอ่าตัวนี้ก่อนแล้วกันเออจริงๆถ้าเอามันลงไปนี่ก็น่าจะจัดการได้หมดแล้วนะถ้าพูดถึงนะแต่ว่าเจ้าพวกนี้มีลดความเร็วมีอะไรต่อมีอะไรนะเราเริ่มก่อนนะผมผมก็จะแบบว่าตีแสกหน้าเลยไม่สนใดๆทั้งนั้นนี่นะตบเข้าให้เรียบร้อยเก้าร้อยเลยทีเดียว <laughs> โหดจัดจัดพูดเลยว่าโหดมาก โดนไปตั้มหนึ่งเนี่ยผมโอเคเปิดโล่นี่ไงตัวนี้มันน่ากลัวตรงเปิดโล่นี่แหละโอเค <laughs> จะอุ๊ยมันลดความเร็วไปแล้วอะตายแล้วอะเราไม่ได้ว่ะต้อง nerf มันก่อน <laughs> ต้องทำการ nerf โอ้โหฮิวเลือดอีกต่างหากให้มันได้อย่างงี้เด้ ไม่กลัวไม่กลัว <laughs> เรียกว่าเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงเนี่ยลด damage มันไปแล้วนะผมแล้วก็อ่าตีตั้มตีตั้มให้มันตายเลยมั้ยผมว่า มันจะต้องเพิ่มอะไรอีกอะผมว่ามีมีสิทธิ์มีสิทธิ์อ่ะมาโดนอีกแล้วนะผมลดความเร็วอีก โดนไปสองทีให้มันได้อย่างงี้เด้ตายซะอย่าอยู่เลย น่ะโอ้ยยังอยู่นะผมติดโล่วะโถเอ้ยเราโดนท่าเคาน์เตอร์ไปไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยเกือบไปนะผม แต่ว่าไม่ยอมไปง่ายๆเรื่องมันมีแค่นี้ออกมา <laughs> มันเปลี่ยนตัวเหมือนกัน เราก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันไม่ยอมโดนง่ายๆโอเค <laughs> เอาแต่เราก็โดนนะผม อื้อหือ ให้มันได้อย่างนี้เด้แต่มันโดนล็อกตัวนะผมเอ้ยแปดร้อยเลยเหรอ โอ้โห เปอร์เซ็นต์ damage เยอะมาก อ่า เลือดออกไปเถอะ ตายซะเถอะ อย่าอยู่เลย <laughs> นี่นะ เอาเด้ห้าร้อย เลือดออกอีก โดโอ้ย มีเคาน์เตอร์ด้วยเหรอ อ่า เลือดออก โอเค มันไม่ได้เคาน์เตอร์นะ มันส่วนนะผม ดังนั้น oviraptor ออกมา เราโดนไม่ตายนะเนี่ย อาการนี้ อื้อหือ จริงเอามันออกมาก่อนก็ได้นะ มันมี dodge นะผม ผมลืมไป เอ้ย เจ็บจุกจะจัด เลือดออกตาย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย เลือดออกตายไปซะแล้ว เออ ให้ไปได้อย่างงี้เด้เออเราก็ อ่า อันนี้ก็กัด dodge นะผม มันกัดทุกท่าเลยนะ อ่า ผมสงสัยท่านี้เหลือเกิน ลองดูก่อน <laughs> ดูซิว่ามันกัดสองทีจริงเปล่า โอ้โห กัดสองทีจริงๆหนึ่งอุ้ยโดนไปทีเดียวเอง ตายไปซะแล้วเลยไม่รู้เลยว่าโดนสองทีหรือเปล่า <laughs> ชนะไปแล้วนะผม โอเค งั้นก็ได้กระป๋องมาแล้วนะครับผม สีเทาชมพูสวยสดงดงาม <laughs> โอ้โห ได้จัดจัดดีเน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้ดีเนนะผม กระป๋องก็เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะ อ่ะ ผมหากระป๋องตีอีกไม่ได้ว่ะ มันสะใจ <laughs> มันไม่สะใจพอ เอากระป๋องนี้ก็แล้วกัน ก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะผมดู เอออู้ไม่ยากไม่ยากไม่ยากมาลุย อู้มีสามตัวเลยเหรอ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว อ่า เราจะเอามันลงไปโชว์ก่อนดีฝ่ามั้งไม่เอาดีฝ่านะ อ่า อุ้ยฝั่งนู้นแข่งเหมือนกันนะ แต่ผมจะจบให้ไวที่สุดเลยนะ เฮ้ย เอาตัวใหม่เราไปเล่นมั้งดีฝ่า เออ อยากจะรู้เอาลงไปก่อน <laughs> ความอยากรู้เอาลงไปก่อนนะผม แล้วก็อ่า ไม่เอาอะเหมือนจะรังแกเกินไป เอาแค่นี้ก็พอ แล้วก็เอา ตัวไหนดีวะ <laughs> ตัวไหนดีวะ เอาเหมือนเดิมแหละ ชาวแก๊งเราอะโถเอ้ย คิดว่าชนะได้แน่ๆ ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม โอ้ย ตัวนี้สงสัยจะแย่นะ โดนล้างสถานะนะ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็เอาตัวมันไปตัวหนึ่ง โอเค แค่นั้นแหละ ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่ ไป ลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> สวนสาธารณะที่จะต้องนองไปด้วยเลือด ออกมา เอามาเล่นก่อน ความอยากรู้อ่ะ ไม่มีอะไร <laughs> เออ มันมีท่าเข้าตรงเคาน์เตอร์ไหม ตัวนี้ ตัวของเราเนี่ย อ่า เรา อุ้ย ถ้าเรากัดแบบ มันตายเลยนะ อ่า อันนี้เพิ่ม critical ใช่ไหม อันนี้ โอ้โห เกือบตายว่ะ ไม่ได้ว่ะ ต้องเพิ่ม critical ตัวเองก่อน มันไม่ได้ว่ะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆว่ะ เราต้องเพิ่ม critical damage ของเราก่อน โดนท่าไม้ตายไปเลย โอ้โห เจ็บจุก เจ็บจุกอย่างเงี้ย เอาธรรมดาพอ ไม่ต้องไปกัดแรง เอ้ย สองร้อย เหลือ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ที่บอก สองร้อย เนี่ย ไม่กลัวอยู่แล้ว เราหิวเลือดได้ <laughs> ความไม่กลัวของเรา เพราะเราหิวเลือดได้ยังไงล่ะ นี่ พันสองเลยเนี่ยผม เพิ่มจัดจัดเอาแน่ <laughs> เรียกว่าต้องมีการตายกันเกิดขึ้น อ่า เราตะกี้มันอยู่ได้สี่ turn เลยนะผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ งับก็ให้ นี่นะ ตายเรียบร้อย แปดร้อย อื้อหือ เฮ้ย มันอยู่ อ๋อ มันอยู่สอง turn สี่ action โอเค ผมเข้าใจแล้ว อ่า ตัวนี้เราต้องกัดแบบจ้างๆก่อนไหม หรือว่าจะเพิ่ม critical ก่อน อ่ เพิ่ม critical ก่อนดีกว่ามา เดี๋ยวให้กัดมันทีหลังก็ได้เรายืนแบบนานๆหน่อย <laughs> มันคงไม่มีท่าโจมตีที่ถึงพันห้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพิ่ม critical เหมือนกันโอ้ยพันหนึ่งเกือบตายแล้ว <laughs> เกือบตายเกือบตายฮิวเลือดก่อนโอ้โหบ้าที่สุดเลยทีเดียวอือโอเค ล้างสถานะเรียบร้อยเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกนะผมโดน nerf สิเราเอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมแพ้ตาย โอ้โหถ้าไม่ตายโอ้ยสองพันห้าแรงมาก <laughs> ถ้าไม่ตายแรงมากโอเค เหลือสล็อตตัวสุดท้ายแล้วตายแล้วไงทีนี้อืมแล้วทีนี้เราจะเอาพระเอกของเราลงมาได้ไงวะ อ่าถ้าเปลี่ยนตัวมาเรา ไม่เราโดนตั้มแรกก่อนนะไม่เป็นไรเปลี่ยนตัวมาก่อน อาจจะไม่ตายก็ได้อุ้ยทำงานเลยทีเดียว ก็เป็นการท่า dodge ของแมนด้วยผมโอเคตะโกนมาแล้วเพิ่มความเร็วอีกโอ้โห dodge อีกอะไรของมึงวะเนี่ยอุ้ยโดนลด damage ลดไปทำไมอ่ะไม่มีปัญหาอยู่ <laughs> ไปลดตัวที่จะเปลี่ยนออกเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะผมอุ้ยตายแล้วแย่แล้วอุ้ยเราไม่โดนไม่โดนลด damage นะผมแต่ว่าโอ้โหดีกับติด critical นะผมอ่าเราต้องแบบว่าตบจุกว่ะผมว่าต้องตบจุกว่ะทีนี้รู้แล้วอุ้ยมันเริ่มก่อนอ่ะโอ้ยมันจุกไม่มีปัญหาไม่มีปัญหามัน dodge นะผมโอเคอุ้ยเพิ่ม critical ไปอีกเราไม่โดนลด damage นะผมเอาแล้วนั่นไงล้าง dodge นะผมนี่นะนี่แน่สองทีจริงป่ะหนึ่ง สองจริงๆด้วยสองทีนะผมโอ้โห โดนเคาน์เตอร์ไปทีนึงเกือบตายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะผมถ้าคืนอย่างนี้เราแย่ <laughs> ออกมาแต่รู้แล้วว่ากัดสองทีนะผมโอเค โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนจัดจัด <laughs> โดนลด damage จัดจัดแต่ว่าตัวเราไม่โดนลด damage เนี่ยเรื่องมันมีแค่นี้รู้งี้เอาลงมาตัวแรกเลยดีกว่ากัดสองทีนี่มันโหดมากเลยทีเดียว <laughs> มันไม่ธรรมดาอย่างนี้เองอ่าตะโกนซะหน่อยถ้าเปลี่ยนฉันออกมาฉันจะโกรธทันทีเพื่อนบอกให้ฉันโกรธไม่รู้โกรธทำไม ชิบแล้วชิบแล้วโอ้มีท่า dodge นะผมอุ้ยลด damage เอ้ยโอ้ย critical โอ้โหพันสามเกือบตายนี่แน่กัดเข้าให้หนึ่งทีนะผมเพราะว่ามีเคาน์เตอร์นะแล้วก็ลด armor นะผมอ่าท่านี้สร้างโล่เกาะ จะไหวไหมเนี่ย สร้างโล่เกาะนี่ผมว่าไม่น่าไหวนะแต่ว่ามันมี dodge นะผมเราไม่น่ากัดมันตายนะเฮ้ยแต่ก็ตายอยู่นะอันนี้อ่ะเพราะว่ามันโกรธไงเพราะว่าเราโกรธอยู่ไงเอ้ยมันเริ่มก่อนผมลืมอ้ายตายลืมลืมไปเออลูกนี้ใช้ skill เร็ว สร้างเกาะก่อนก็ดีอ่ะไม่ได้แล้วว่าตัวโกรธมันเม <laughs> ตัวโกรธมันเม ให้มันเริ่มก่อนนะผมเพราะว่าอ่าเราไม่กลัวอยู่แล้วมา ตบแบบโจงๆนี่แหละเพราะมันต้องไปอย่างแน่นอนนะผมมันโดนลด armor อยู่นะผมเฮ้ย armor ไม่โดนลดแล้วว่ะตายแล้วแต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้วตบ ห้าร้อยลงไปนอนกองตุ้ม ชนะแล้วนะครับผมวู้ฮู้สวยโลนจัดจัด ก็ได้แล้วนะครับผมกระป๋องทอง เรื่องลองเลยทีเดียวซึมเออได้ไปทำไมก็ไม่รู้นะอันตะเกะอ่ะใครรู้ช่วยบอกด้วยอุ้ยสโคสุคัสอุ้ยโรดิกัส แซมโบ ได้จนเต็มแล้วเนี่ยบู <laughs> อ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ามี skill โคตรโกงจัดเลยนะสำหรับการที่กัดได้สองทีนะของเจ้าอ่า oviraptor นะถ้าใครยังไงก็อย่าลืมไปหาจับกันนะผมก็ไม่ได้หายากมากเท่าไหร่นะผมก็พอเจอมันอยู่บ้างนะผม ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องคงพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนายป๊อป Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนเฟดดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ